โอเคครับผมวันนี้ก็มาพบกับช่อง Don Quixote Family นะครับ วันนี้ก็เหมือนเช่นเดิมนะครับ เหมือนเช่นเคยนะครับ ก็จะมาขายรหัสนะครับในราคา 1,600 บาทนะครับ ผมลดราคาแล้วครับจาก 1,800 เหลือ 1,600 บาทนะครับ ก็ไปดูตัวละครกันนะครับ หลักๆก็มีนะครับหนวดดำนะครับ แล้วก็คุณลุงเลลี่นะครับ ผมก็จะมีหลายตัวนะครับนี้ตัวใหม่นะครับ ตัวเพิ่งเข้าเมื่อวานเลยนะครับ กาวามัตสึนะครับ ก็อยู่ในภาควาโนะนะครับ ผมตัวนี้ก็บอกเลยนะครับ ว่าโคตรตึกและโคตรเกรียนเลยนะครับ แล้วก็จะมีทางด้าน โอเอคิงนะครับ ผมก็เวลเกือบจะ100แล้วนะครับ ก็นี่ครับตัวโหดของเราเลยนะครับเชงโค้ดนะครับ ที่ผมไม่เอาไปไว้นะครับ เพราะผมอยากหัดเล่นเลลี่ให้โหดนะครับ หนวดดำก็ตึกนะครับ รหัสนี้ก็มีหลายตัวนะครับ ตัวนี่ครับ ตัวนี้มาไว้นี่ครับพลังเวล100ครับเมื่อกี้เวล81นะครับมาดูเลลี่นะครับ เหรียญก็สวยนะครับ บวก9นะครับ บวกพลังโจมตี1,578นะครับ ก็ได้อยู่นะ ก็เลลี่โหดนะครับสำหรับผมมาตีธรรมดาก็แรงนะครับนี่ครับเอสมัตอากีนะครับ คู่กับเมาโก้นะครับโอ้ตัวใหม่นะครับ ก่อนเข้าตัวรองจากเซตนี้นะครับ ก็ถือว่าตัวใหม่อยู่นะก็จะมีทางด้านกิกุโนะโจนะครับผมก็มีหลายตัวนะครับนี่ครับลูฟี่ปาร์คเดโรซ่านะครับกูรอนะ ก็ได้อยู่นะครับรหัสผมก็มีหลายตัวนะครับ X d อะไรก็อยากปั้นตัวไหนก็ไปปั้นได้นะครับเดี๋ยวผมยังติดดาวไม่ครบนะครับ ยังหลายตัวนะครับ ตัวโดดนะครับ ก็เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ครับเวล100ก็หลายตัวนะครับ ตัวโอโดดก็หลายตัวครับ จะไปปั้นตัวไหนก็ได้เลยนะครับ ก็รหัสนี้มีเยอะนะครับอยากปั้นตัวไหนเป็นพิเศษก็ปั้นได้เลยนะครับ เดี๋ยวก็จะพาไปดูเหรียญนะครับจะกดออกทำไมนะครับ เหรียญนะครับ ก็เวล9เยอะนะครับเหรียญนะครับ หลายเซตนะครับเวล9เยอะนะครับ สามารถไปปั้นเงินเองได้นะครับ ก็คลิปนี้ก็มีรายละเอียดแค่นี้นะครับ ก็ย้ำนะครับว่าราคา 1,800 บาท เหลือ 1,600 บาทนะครับ ก็ลดสุดๆแล้วนะครับ ราคานี้ไม่มีที่ไหนอีกแล้วนะครับ ไปโพสหาไปหาที่ไหนก็ไม่มีใครขายหรอกครับ 1,500 บาทเลดี้เชงคูดแล้วก็หนวดดำในราคา 1,600 บาทนะครับวิว100ทั้ง3ตัวเลยนะครับ ตัวโอดนะครับ ก็ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ บ๊ายบาย